ฉันคือผู้โดดเดี่ยวเดียวดายฉันจะต้องเติบโตเติบใหญ่เพื่อแข่งกับพวกเจ้าหมีแกรนนี่คูบอดี้ให้ได้ดูนั่นสิมันกำลังมากินฉันอยู่นี่ฉันคือตัวอ้วนปุกปุยน่ารักอย่ากกิ้งมากินฉันนะฉันขอร้องฉันขอเติบโตก่อนอย่าพึ่งไปแล้วโน้ ไม่นะอย่าทำฉันฉันเพิ่งเข้ามา อุ้ยทางตันด้วยทางตันด้วยทางตันด้วยอุ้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 ยเขาติดเขาติดเขาติด <laughs> เขาติดเขากินไม่ได้อุ้ยเรารัดได้เรารัดได้ ช่วยด้วยตัวใหญ่จะกินฉันโอเค
อ่ะเจ้าต่ออยู่ไหนเดี๋ยวยายจะไปหา
ไอ้เจ้าต่ออยู่ไหนเอ่ย
เนี่ยฉันโดนเจ้าตัวผู้หญิงเนี่ยไล่อยู่เนี่ยตัวอ้วนๆเนี่ยแสนสองเนี่ยฮึบ
แสนสองไล่แกเหรอฉันเจอแกแล้วอย่านะอย่าพาดงดงมาหาฉันนะไม่เอานะไม่เอานะเจ้าต่อ
ฉันกินไอติมอยู่ฉันกินเบอร์เกอร์อยู่ฉันกินพิซซ่าอยู่ฉันกินเบอร์เกอร์อยู่ ฉันกินทอฟฟี่อยู่ฉันกินไอติมอยู่
แกไม่ต้องรายงานมาหมดแล้วว่าแกจะกินอะไรอ่ะ
<laughs> ฉัน
โอ้โห
ฉันกิน หุยเจอ เค เอฟ ซี ของโปรดเจ้าหมี
ไหนไหนไหนอยู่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 ไหนไหนไหนอย่าเพิ่งกินนะหมีขอ
มีตั้งเยอะเจ้าหมีเนี่ยเต็มเลยอาหารเนี่ย
อ๋อเจอแล้วฉันเจอแล้วฉันเจอแกแล้วไอ้ต้มเตี้ยมอยู่ตรงนู้นนี่เอง
โอ้โห
ไหนอยู่ไหน นี่ไง
เค เอฟซีฉัน
เอ๊ะไอ้ต้มเตี้ยม
ลงท้องไปเมื่อกี้อะ
ฉันกินโอ้เนี่ยเจอพอดีเลย เค เอฟ ซี อ่ะหมีกิน
โอ้โห
เค เอฟ ซี
ไอติมยายอยากกินพิซซ่าโอ้แย่งเจ้าหมี
นี่แล้วเมื่อไหร่เราจะกินบ้านกันได้เนี่ย
แกอย่ามาเข้าใกล้ฉันนะแกเข้าใกล้ฉันแกตายอะนะ
อ่าอ่า หิวอยากกิน
เฮ้ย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 
อ้า
กินให้หมดเลย
ไอ้วอดีมันมาแกล้งเราเจ้า
เดี๋ยว
บอดี้ตัวเบลอ
ต่อตะบิอ้า เราหนีก่อนแล้ว
หลบแล้ว
อ่า
หนีก่อนหนี
ว้า
ไม่
เฮ้ยหลบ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 
เจ้าบอดีแกล้งเจ้าหมีเอ้ยเจ้าบอดีแกล้งเจ้าต่อตอร์ปิโด
แกแหละ
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะเมื่อกี้
เจ้าหมีแกกินฉันเมื่อกี้
อ้าบอดีแกล้งเจ้าต่อตอร์ปิโดบอดีกินเจ้าต่อตอร์ปิโด
อย่ามาเจ้าหมีฉันเห็นแกกินฉันอยู่แล้วทำเป็นสร้างสถานการณ์
มันเป็นอุบัติเหตุเจ้าต่อตอร์ปิโดมันคืออุบัติเหตุแกตายแล้วไม่มีสิทธิ์พูดคนตายพูดไม่ได้เข้าใจ
ฉัน
อ่ะ
เปล่า
ฉันเกิดใหม่แล้ว
อ่ะอ่ะช่วยด้วยโดนไล่อ่ะอย่าทำเขาทำทำแก้แค้นนะทำแก้แค้นนะอย่า
มา
เรียบร้อยฮ่าฮ่าครูบอดีโดนแล้วฮ่าฮ่า
มา
โดนชาวบ้าน
แล้วกดแก้แค้นมันได้ไหมเนี่ย
กดสิรออะไรล่ะ
บังอาจไป นี่ไปหวันนะเรียบร้อย
เอ้ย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 มันไล่ฉันว้ายโดนระเบิด
นี่
โดนระเบิดช้านี่แน่
อ้าวแล้วเจ้าหมีที่หนึ่งเนี่ยนะแกไประเบิดทำไมอะเจ้าหมีมันก็ที่หนึ่งสิ
ตายแล้วจะหลงกลแผนเหรอเนี่ย
โอ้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  ในที่สุดพวกแกก็ต้อง โดนหมีฆ่า ฮ่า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 
ครูบอดี้ทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
โอ้โอ้โอ
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ความแค้นมันบัง้ตาโทษที
โอ้โหโห
เอา
อ้าวครูบอดี้ไปกินเจ้าต่อเหรอนี่
โดนคูบอดี้
เอา
แน่กินกันเลยนี่เนี่ยบังอาจไปกินเจ้า
จะละ
ว้าฮ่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 า
ต่อฉันแก้แค้นให้แล้วแก อ่าเจ้าหมีอย่ามาทางยายนะยาย
นี่ถึง
หมี
ถือว่ายาย
ยายอ่ะ
ยายมันแกล้งเขาอะ
ขอร้องนะ
โอเคนะไม่แกล้งยาย
อะไร นี่ขอบใจมากเจ้าหมี
อ้าว
ฉันหมั่นไส้แก
นี่ฉันฉันเลือกมากินดอกไม้แทนแหละแล้วชาตินี้ฉันจะกินบ้านได้ไหมเนี่ย
แกต้องมีประมาณสักสองพันแกถึงจะกินพิซซ่าได้เจ้าต่อตอร์ปิโด
เออเนี่ยกินพิซซ่าอยู่เนี่ยเบอร์เกอร์
นี่ไงนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยแกต้องกินพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยต้นไม้ต้นมนต้นไม้มันให้เยอะเนี่ย อี พี เนี่ยเห็นป่ะ
อ๋อเหรอ
นี่ ไอ้เดี๋ยวฉันจะสอนแกเล่นโอเคไหมแกกินพวกนี้ก่อนแล้วแกไปกินต้นไม้ตรงนู้นเนี่ยต้นไม้ใหญ่ๆตรงนี้นี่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 ตามมาตามมาตามหมีมานี่กินต้นไม้ให้หมดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ต้นไม้พวกนี้นะ
นี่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 ใช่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 เนี่ยนี่นี่นี่ต้นไม้ต้นนี้หกสิบเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะ
อืม
กินเลยกินเลยกินเลยเนี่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 ยกินกินให้หมดกินต้นไม้เออเริ่มเริ่มโตยังมานี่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 เดินมาเดินมา
นี่เลี้ยงให้เลี้ยงให้เด็กโตเหรอเนี่ยฮะ
นี่นี่นี่ ใช่ใช่เลี้ยงให้เด็กโตนี่เข้าใจไหมกินกินกินต้นไม้ตรงนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันใหญ่กินเลยกินกินกินไป
นี่หกสิบนี่
เนี่ยกินกินกินหกสิบยังเนี่ยหนึ่งพันแล้วใช่ไหมอ่าแล้วก็กินเนี่ยเดี๋ยวหมีให้กิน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 หมีได้เลยอะ
ว้า ไหนดูซิหนึ่งพันแล้ว
ได้หนึ่งพันแล้วเนี่ยหนึ่งพันแล้วเนี่ยกินกินกิน
ไหนต้นไม้เหลือไหมต้นไม้
นี่นี่เหลือต้นข้างหน้าต้นข้างหน้านี่นี่ต้นโอ๊กต้นโอ๊ก
ไหนดูซิเฮ้ยฉันอยู่ที่หกอ่ะ
แกแกอยู่ที่หกแล้วใช่ไหมนี่หมีกินเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์โอ้โหเบอร์
เฮ้ย
ยักษ์
เกอร์ยักษ์
คนข้างหน้ามา
อย่าไปอย่าไปอย่าไปนี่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 เป็นไงเป็นไงหมีหมีคุมเชิงให้หมีคุมเชิงให้นี่
ว้าย ถอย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 
เอ้ยแต่ต้นไม้ฝั่งนู้นเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยตัวเล็กมานี่แต่ฉันไม่ทำ
ทำไมแกไม่ทำเขาถ้าแกไม่ทำเขาโค้ชก็จะมาทำแก
อ่า บ้านอยากกินบ้านอ่า อร่อย
เธอเรามาเป็นมิตรกันนี่คนนี้มาเป็นมิตรกับฉันเห็นปะ
โอ้โห
ฉันก็มีมิตรเหมือนกัน
มิตรสหายเหรอ
เอาบอดีดีแกดูดิฉันมีเพื่อนด้วยเห็นไหมฉันกินกับเล่นกับเพื่อนอยู่เนี่ยเห็นปะ
โอ้ โอ้
นี่
นั่น
เห็นไหมเพื่อนรัก
นั่นแกไล่กินเพื่อนมันอะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ได้ไล่กินเพื่อนเพื่อนรักกันมากเลยเนี่ยเพื่อน
นั่นเพื่อนเหรอน่ะ
เหรอ
ไล่กินเพื่อนอยู่เนี่ยเห็นปะไปไหนไปไหนไปด้วยกันเลยเนี่ย
ไม่น่าจะ ไม่น่าจะเพื่อนแล้วล่ะน่าจะหนีแกอยู่อ่ะเห็นปะ
เนี่ยเพื่อน เพื่อนจริงๆเป็นเพื่อนเนี่ยเอ้า
เรียบร้อยเพื่อน
อ๋อ
เพื่อนตายเฉยเลยไม่เป็นไรเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหาได้บ่อย
โอ้แล้วดูพุงเจ้าหมีสิทุกคน
ไงใหญ่เป้าใหญ่เป้าเห็นไหมเนี่ยอร่อยมากเลย
ตะกามาก ไม่เคยเห็นใครตะกาเท่านี้มาก่อนเลย
นี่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 
นั่นไง
เป็นไงเป็นไงหมีใหญ่เป้าหมีใหญ่เป้านี่
ผู้บอดีจะเป็นลายต่อไปดูทรงแล้ว
นี่นี่
ไม่ยอมหรอกเรื่องอะไรอ่ะ
นี่นี่นี่เร็ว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 
โอ้ยสภาพแต่ละคน
กันกันกัน
กิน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 
ฉันว่านะฉันเข้าห้อง วี ไอ พี จบจบ
เอาแล้วแกจะเข้าห้อง วี ไอ พี จริงๆหรอ
แล้วตำนาน
นี่ไง
วี พี มาแล้ว
ตำนานวีไอพี
เข้าเป็นเรื่องปกติถ้าไม่เข้าอะแปลก
เป็นยาเจอตำนาน วี ไอ พี แล้วก็เพิ่มความเร็วอีกแล้วก็เพิ่มคูณสองอีกกดเข้าไป
เพิ่มคูณสองอีกเหรอเนี่ยโอ้โห
ไม่พอเพิ่มแม่เหล็กเข้าไปอีก
โอ้โห
Oh my god. โอ้โหตายแล้ว
เล่นคนเดียวไหมแกเล่นคนเดียวไปเลยไหม
ไม่พอเพิ่ม
ต่อตอร์ปิโดแป๊บนึงดิฉันอยากกินตึกอะแต่ฉันขาดอีกสามห่อได้ไหม
เพิ่มโล่ ไม่ได้
งั้นงั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันกินตึกได้ฉันกินโชว์ให้เลยเนี่ยจริงๆ
แกจะกินฉันเหรอ
ขอกินแกก่อนใช่ใช่ใช่กินแกแป๊บนึง
อุ้ยเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ยักษ์ยะดีแหละของฉัน
เฮ้ยได้ไงอะมีมีขอกินเจ้าต่อตอร์ปิโดแป๊บนึงได้เปล่า
อะไรนะไม่ได้ฉันมีโล่อยู่แกจะกินได้ไงล่ะ
นี่ แกก็ยื่นให้ฉันกินดิเฮ้ยแต่ตอนนี้บอดี้มันตัวใหญ่ของพวกเราเลยนะเจ้าต่อตอร์ปิโดแกต้องผนึกกำลังเพื่อสู้กับครูบอดี้ไม่นั้นพวกเราจะแพ้นะ
ไอ้
จริงๆแกไม่ต้องผนึกกำลังก็ได้นะมีเจ้าต่อคนเดียวเติม วี ไอ พี ฉันก็แพ้ละจริง
ก็เป็นไปได้
แกเชื่อฉันสิผนึกกำลังเฮ้ยฉันว่าเราไม่ต้องผนึกกำลังก็ได้อะมั้งเรากินใครกินมันง่ายพอจะผนึกกำลังก็ไม่ยอมมาผนึกกำลังเนี่ยมันแบบเต็งเนี่ย
เออ
เข้าใจป่ะดูดูดูมัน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 มันเริ่มกินกินแล้วกินตึกแล้ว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 
เนี่ย
นี่
ตึกแล้ว
มี มีคูณสองอีกแล้วอันนี้คูณสองอีก
โอ้ย
ฉันเร่งก่อนฉันเร่งก่อนเร่งก่อน
ดูดิ
ระวังนะ
แกไม่ต้องเร่งหรอกแกชนะแล้วเนี่ยแกไม่ต้องเร่งหรอกแก
เร่งความเร็วไงนี่ไงจะได้กินตึก
โอ้โห
แกแกไม่ต้องเร่งหรอกเนี่ยดูยังกินตึกไม่ได้หรอมันต้องมันต้อง
เอาอย่ากินเอากินไม่ได้ดีกว่า
ต้องแสนหนึ่งหรอคือมันต้องล้านหนึ่ง
แกก็กินพวกแกไง
อย่า อย่านะเอะ
ไอ้ ครูบอดีช่วยด้วยแล้วครูบอดี
แย่แล้ว หนีหนี
กินพวกแกไงง่ายนิดเดียว
หนี
อะไร
เอง
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวดิ
ไม่นะ
อย่า
ไม่
ดีไงล่
อย่า
ไอ้ต่อไอ้ไอ้ต่อไอ้
ะ ตัวเล็กไม่กินตัวเล็กไม่กินตัวเล็กไม่กินอุ้ยกินส้วมมัน
ไอ้ชั่ว ไอ้ชั่ว มีก็ตัวเล็กมีมีตัวเล็กมีตัวเล็กมีตัวเล็กมากเลย
ไหนตัวเล็กวะ
ตัวเล็กตัวเล็กจริงๆตัวเล็กกว่าเจ้าต่อตอร์ปิโดอีกอ่ะอยากกินอีก
ไหนทำเสียงเล็กๆนี่ตัวเล็ก
นะ ไอ้หมีหมีตัวเล็กไอ้อยากกินอยากกินอีกนะ
อ่ะ
ไอ้ไอ้
นี่ครับ คนดูก็สงสารนี่ไง
ไอ้
บอกว่าอย่ากินหมี่เนี่ย
อยากกินหมี หมีไม่ได้โดนกินเหนียว
โอเคไม่กินก็ไม่กิน เบื่อตรงนี้นี่แหละ
ลูกอ่อนหมีมีอะไรหลงกลหมีทุกรายบอกเลยพวกเนี้ย เดี๋ยวฉันจะเติมใจฉันจะกินพวกแกให้หมดเลยคอยดูแล้วกันไอ้
อะไรนะ
ฮะ
หมีน่ารักไหมคะ
โอ้โหแต่ละอย่าง
บอกไว้ก่อนพวกนี้หลอกง่ายรู้
แป๊บนึง ฉันเติม speed ก่อน
เรื่องเหรอ แกจะเติม speed ทำไมอะแค่นี้แกก็ที่หนึ่งแล้วนะ
เดี๋ยวฉันจะเอาต้นไม้อันนี้มีคนมากินเนี่ยนี่โดนกำจัดซะ
ไก่
นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดแกไปรังแกเขาอย่างนี้ไม่ได้นะบอกไว้ก่อนเลย
ทำไมฉันจะกินต้นไม้
แกกินต้นไม้เหรอ
ฉัน ใช
แล้ว
่
ถ้าแกกินต้นไม้แล้วใครจะกินต้นไม้อีกอะแกต้องเลี้ยงคนนี่เข้าใจเปล่าอ่าเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในอนาคตเข้าใจไหมถ้าเด็กในวันนี้ไม่ได้กินข้าวเด็กวันนี้ก็จะตายก็จะไม่มีผู้ใหญ่ในอนาคตพวกเขาก็สูญพันธุ์กันหมดมนุษย์ก็จะสูญพันธุ์เข้าใจไหมส่วนไอ้ไอ้บ้า ไอ้แก่
ใครแก่
อ๋ออย่านะเจ้าต่ออย่านะฉันอยู่สาอยู่ใกล้ๆ
นี่ไง
ฉันไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวไปแล้ว เอ้ยอย่า อย่าก็บอกว่าไม่เกี่ยวแอะ
กินเบอร์เกอร์คนเดียววู้ฮู้
ต่อตอร์ปิโดมันรังแกพวกเราเพราะฉะนั้น
เอาไง
แกกดนิวเคลียร์ให้หน่อย
Robux ไม่พอ
ไม่จริงนี่เราต้องเรียกแกนี่แกนี่อยู่ไหน
งั้นนี่
อ่ะ
แกนี่ขึ้นมาแล้ว
ฉันอยู่ข้างหลังแก
อ้าวแกนี่มาแล้ว
แล้วเจ้าหมีใช่ใช่
นี่ พวกแก
ฮะอ่า
เจ้าต่อตอร์ปิโดมันชักจะเหิมเกริมขึ้นไปทุกทีแล้วอีกนิดเดียวมันจะล้านหนึ่งแล้วเราต้องกดนิวเคลียร์เข้าใจไหม
อ่าฮะ
เดี๋ยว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 
แต่ก่อนจะกดนิวเคลียร์อะไรฮะทำไม
ขอกินตึกก่อนได้ปะก่อนจะกดนิวเคลียร์
นั้นฉันให้แกกินตึกก่อนแล้วแกฉันจะกดนิวเคลียร์เข้าใจไหม
คำแรกและคำสุดท้ายของแก
ใช่
กินตึกถ้าแกกินตึก สามอันได้เมื่อไหร่นะฉันจะกดนิวเคลียร์
ได้
ฉันจะรอดู หน้าอย่างแกโดนนิวเคลียร์ถล่มฉันจะยืนอยู่ข้างบนและดูแกตาย
ชาตินี้ฉันก็ไม่ตายหรอกฉันอมตะ
เอาเอาอมตะอ๋อเดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่าจะอมตะได้สักกี่รอบฮะ
อ่ะฉันคูณสองเลยแล้วกันคูณสองเลยแล้วกันจะได้แบบล้านเลยเรียบร้อย
ใช่ โอ้ my god
ล้านแล้ว
ย
อ้าวแล้วไหนกินตึกโชว์ดิกินตึกโชว์แล้วแฟนคลับเขาอยากเห็นแกกินตึก
เฮ้ยต้นซากุระยังไม่กินเลยฝั่งเนี้ย
กินดิกินซากุระเร็วซากุระ อาหารปลาใช่ปะ
คนละอัน
อ้าว
เรียบร้อยแล้วมามาดูกัน ดูพี่ต่อตอร์ปิโดกินตึกกันนะครับทุกคน นี
ไหนมา
่
นั่นแหละ
ดูพี่ต่อพี่ต่อตอร์ปิโดกินตึก
นี่ตึกสามตึกนี้จะไม่เหลือแล้วนี่
อ่า
ตึกตึก
งาม
อือหือ
ตึกตึก
งาม
อ่าสุดท้ายโอเค
อ้าวเจ้าต่อตอร์ปิโดกินตึกแล้ว
จัดการเลยแกนี่
เรียบร้อย อ่าคอยดูแล้วกันนี่แน
จัดการเลยแกนี่จัดการเลย
นั่นแห่ละ
นั่นแหละ
ชีวิตสุดท้ายของแก
นี่คือ
มื้อสุดท้ายของแกมาถึงแล้ว
เจ้าต่อ
เสียใจด้วยนะ
เออสุดท้าย
ฉันอยู่ห้อง
ทำไมอ่ะ
วี ไอพี
อ่
ไหนแล้ว
แกคิดว่าแกจะรอดเหรอ
อ่าลองดูว่าจะรอดไหม อู้
ไง
ม
โถ่เอ้ยเป็นไง
อ้าว
โอเค
เอ้า
เป็นไงเป็นไงอ่ะเป็น
เพื่อน
<laughs> เป็นไง
ไงฮะเป็นไงไหน
นาย
ไงฮะ
พูดนี่เป็นไงอาการเป็นยังไงไหนพูด
นายหน้าเหมือนเพื่อนเราเลยอ่ะนาย
หน้าคุ้นๆนะเราอะ
นายหน้าเหมือนเพื่อนเราเลยอ่ะ
คือปกติอะทุกคนคนดูครับก็คือผมจะเป็นคนเปิดแบบนิวเคลียร์แต่อันนี้มันเปิดใส่
แกเติมพ่อโหดเลยแต่ก็ต้องเปิดแกดิ นี่เราเล่นเกมกันอย่างเงี้ย
ฮะ
เราต้องเล่นตาม pattern เข้าใจไหมสุดท้ายเขาต้องโชว์ของว่ามันมีอะไรบ้างและสุดท้ายก็คือนิวเคลียร์ไง
dev ครับ dev ของ Roblox ครับช่วยแบบเอาอะไรนอกจากนิวเคลียร์ได้ไหม <laughs> ไปแล้วทุกคน bye
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไว้เจอกันนะทุกคน